สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ
เดี๋ยวมีการส่ง
พระนิรันตรายนะครับ พร้อมกล่องนะ นิรันตรายพร้อมกล่อง เดิมๆนอนกล่องนะอุปกรณ์ครบนะครับปึ๊บ นี่มีการ์ดให้ด้วยนะครับ นิรันตรายนะ
ไอ้เหี้ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับปีสองห้าห้าห้านะยี่สิบเจ็ดกันยายน สองห้าห้าห้า
ยังบอกราคามัน มันก็หมดประมาณนี้
ลายเซ็นนะครับ
มีการส่งให้กู
ท่านเพียวพันธ์ดามาพงศ์นะครับ
หาทางเลี่ยง
น้ำหนักจำนวนการสร้าง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน องค์นะครับ
คุยกับใครไม่รู้
นี่กรมตำรวจนะครับกรมตำรวจ
ใครคุยกับ คุยกับตะนึ่งบอก ตะนึ่งบอก เอาเป็นยี่หกได้ไหมไอ้ไอ้บีบอก
สองศูนย์สามเก้าเก้าหกนะครับเลขโค้ด สองศูนย์สามเก้าเก้าหก
ครับอีกนิดเดียวขอน้องนะครับ แล้วตะนึ่งก็โทรมาจบ
นะพร้อมกล่องนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท พระนิรันตรายพร้อมกล่อง หนึ่งพัน บาท
ไม่มีใครกดไลค์เลย
ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับมีเข็ม
ก็ไปที่อยู่ด้วย
นะฮะ พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษมีเข็มเนื้อชินนะ หน้าตาติดจมูกก็ติดนะครับไม่ถือว่าน่าเกลียดมีเข็มนะ สวยๆนี่ สองพัน กว่านะครับมีเข็มนี่ก็เอาสัก พันสามร้อย แล้วกันนะ พันสามร้อยบาท
พระมันมีแต่หลักๆเลยเฮีย
นะมีเข็ม พันสามร้อย ผิวสวยนะผิวกระจกด้วย
แล้วไปเลื่อน
หนึ่งพันสามร้อย บาท
ไปเลื่อนดูหน้าเฟซมันก็มีแต่พระแบบ
พระพุทธชินราชนะครับวัดชิโนรสนะครับหลวงพ่อกวยเสกห้าร้อยบาท มีบิ่นที่ตรงนี้นะผมเคยขายสวยๆที่ขายก็เกือบพันนะครับอันนี้มีบิ่นตรงนี้หน่อยเอาห้าร้อยพอ ชิโนรสนะกำลังเลี่ยม เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับชนะมารหลวงพ่อรวย ปัตตโกนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อรวยเจ็ดร้อยบาท
มันลงสายละ
สวยๆเลย พระกุวัดลิงขบนะครับพระกุวัดลิงขบ
มันต้องคนที่มี
หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท
ตอบแทนไอ้เหี้ยดีเพราะว่า
พระได้จะเล่นกันถึง สองพัน นะใครมีข้อมูล นะลองดูนะครับพระแท้ดูง่าย
มันทำอะไรวะอยู่ในโรงพยาบาลตำแหน่ง
พระแท้ดูง่ายเนื้อสวยๆ หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อ สุพจน์นะครับ สมเด็จใบโพนะครับหลวงพ่อสุพจน์ พิธีชินราชอินโดจีนนะครับแปดร้อยบาทนะครับเจ้าของเลี่ยมทอง อันนี้คือเทียนที่เขาอัดไว้ในทองนะอัดไว้กันพระคอนนะครับ
ไปในเฟซดิ
น่าจะเป็นแบบเลี่ยมแบบเปิดนะเปิด เปิดหน้านะครับ ตรงนี้มีความชื้นนะ เอาแปดร้อยบาทนะครับพระสวยเนื้อสวย แปดร้อยบาท เหรียญสลึงหลวงพ่อพรหมนะครับ ระฆังใหญ่นะเหรียญสลึงหลวงพ่อพรหม นะครับสลึงหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับขวัญถุงก็ได้นะ ดูโค้ดให้แม่นนะครับของเก๊เยอะมาก สลึงหลวงพ่อพรหม เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ใบโพหลวงพ่อลีนะครับ ใบโพใหญ่หลวงพ่อลีนะ ลงทาเขาเรียกว่าอะไรทายางไม้นะครับ สภาพสมบูรณ์ พระสวยนะครับใบโพหลวงพ่อลี นะเอาสัก สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย บาท หลวงพ่อลีนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านหลังยันดวง นะอันนี้จะหายากนะ เป็นเนื้อว่าน เนื้อว่านหลังยันดวง หลวงพ่อลีเนื้อว่านหลังยันดวงนะครับ ทุนเท่าไหร่วะ สองพันแล้วกันเอาสองพันบาทนะครับเจ้าเดียวกัน ราคา พอได้เบียดเบียดนะฮะ ตะกรุดเงินทองนาคหลวงพ่อเดิมนะครับตัวจริงนะครับตะกรุดเงินทองนาคหลวงพ่อเดิมตัวจริงนะฮะ ตะกรุดเนี่ยเฉพาะตัวตะกรุดทองคำแท้นะครับทองคำแท้เงินแท้นาคแท้ ทองคำเนี่ย หนักเนี่ยประมาณสองกรัมกว่านะครับเนี่ยน้ำหนักของตัวตะกรุดเนี่ยเนี่ยถ้าเราเกิดแกะออกมาชั่งเนี่ยสองกรัมกว่านะตามกรัมหนึ่งตัวนี้ก็มีสักสองพันห้าได้นะ นี่เลี่ยมเลี่ยมต้องเลี่ยมประมาณนี้เลยนะคลาสสิกนะครับ วินเทจ ดูข้อมูลในเว็บนี่ ตรงตามนี้เลยนะครับเลี่ยมแบบนี้เลย อันนี้จานมือด้วยนะครับ เงินทองนาคนะครับ นี่แบ่งกับ เซียนใหญ่มาเลยนะ เขาเปิดเขาเปิดกันมือใหญ่นี่ต้องมี ยี่สิบบวกลบนะครับ สองหมื่นกว่านะฮะ เงินทองนาคนะ เอาสัก เท่าไหร่ดี มาก็ เอาสักแปดสิบห้าแล้วกันนะเอา แปดพันห้าร้อย แล้วกันใจอยากได้ เก้าพัน นะแต่ว่า ชั่วโมงนี้นะครับ บางอย่างก็ต้องแบ่งออกไปนะครับ เอาทุนคืนนะครับเอา แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพันห้าร้อย ตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อพระครูหินนะฮะ หลวงพ่อหิน สายเหนียวลพบุรีนะครับ หลวงพ่อหินวัดหนองนานะครับ หลวงพ่อหินวัดหนองนาเมื่อก่อนผมชอบมาก เป็นอะไรที่เหนียวมากๆนะครับชอบเก็บชอบฟังประสบการณ์แล้วก็ไปหาพามาเก็บ หลวงพ่อหินวัดหนองนานะครับแล้วพระท่านสร้างไม่เยอะนะครับ หายากมากนะอันนี้เอาพันห้านะครับ ไม่โดนก็เก็บเข้าตู้เนี่ย หลวงพ่อโอภาสีวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ พิมพ์เล็กห้าร้อยบาทนะเบาๆห้าร้อยบาท หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวน นี่รุ่นนิยมนะครับ หลังสิงห์ หลวงปู่แหวน เหรียญกลมหลังสิงห์หลวงปู่แหวนนะครับสวยแชมป์เลย นะฮะพระน่าจะได้เงินพันกว่านะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท กลมหลังสิงห์หลวงปู่แหวนหายากนะพระหลัก เหรียญสอชอหลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแคนะครับสอชอหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เจ้าของเลี่ยมทอง เปิดหน้าเปิดหลังธรรมชาตินะครับสมัยก่อน ต้องการพุทธคุณนะครับ ด้านข้างจะต้องมีบ้างนี่เนี่ยนี่คือจุด จุดจ่ายตังค์นะตรงนี้นะบ้างสามสี่บ้างนะครับ ขนาดศึกๆยังเห็นนะ ขนาดศึกๆนี่ยังจบเลยนะยังตัวตัดก็ต้องต้องต้องเห็นนะครับ นะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ พระ ดังระดับตำนานนะครับดังมานาน สวยๆเกือบสองหมื่นสภาพนี้ขอสามพัน สามพันถ้วนแล้วกันนะไม่ลดนะครับตรงนี้ไม่ลดแล้วนะครับได้สามพันเลย ใต้ร่มเย็นนะครับ ใต้ร่มเย็น ใต้ร่มเย็น ใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดงชุบอัลปาก้านะครับ เอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท หลวงพ่อพีนะนะครับเป็น เขาเรียกอะไรลงยานะครับเป็นลงยา หลวงพ่อพีนะหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท หลวงพ่อพีนะ วัดสนมลาว เหรียญหลวงพ่อฉายวัดพระแก้วนะครับ เก้าห่วง นะเก้าห่วงหลวงพ่อกวย ร่วมเสกนะครับหลวงพ่อฉายวัดพระแก้วหลวงพ่อกวยร่วมเสก เลี่ยมเงินอย่างหนานะครับ เอาพันสามนะครับพระก็พันหนึ่งแล้วนะ กรอบเงินนี่ก็เป็นพันนะแต่ผมเอาแค่พันสามนะครับแบ่งปันกันมานะ เหรียญหลวงปู่หนูนะครับเก้าสิบปีหลวงปู่หนูนะครับกระไหลทองกรรมการนะ เก้าสิบปีหลวงปู่หนูกระไหลทองกรรมการ หลังหนุมาน องค์นี้เป็นตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินเนี่ยเจ้าของ ทำตลับมาพันแปดนะครับ ตรงนี้ถ้าแกะถ้าแกะออกเนี่ย เอาพระใกล้เคียงที่เลี่ยมใส่เปลี่ยนได้นะครับเบื่อก็เปลี่ยนได้นะ กรอบเงินเนี่ยให้แนะนำคล้องนอกเสื้อนะครับเพราะโดนเหงื่อจะดำ ของนอกเสื้อจะดีที่สุดนะครับ พระเนี่ยพันกว่ากรอบอีกพันแปดเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย เอาสัก สองพันแล้วกันนะหลวงปู่หนูเลี่ยมกรอบเงินตลับเงินหรือใครเอาพระไปเปลือยนะผมเอา เอา พันห้านะครับพระไปเปลือยเนี่ยพันห้า พระกุวัดใหม่ปากบางนะครับพระกุวัดใหม่ปากบาง พิมพ์สมาธิสามชั้นนะครับตรงนี้สภาพสวย พิมพ์คมชัดนะครับ เอา เก้าร้อยกันนะเก้าร้อยบาท นี่ไฮไลท์นะครับ พระบูชา เจ้าแม่กวนอิมนะครับเก่าใต้ฐานมีจานด้วยนะครับ ใต้ฐานมีจานด้วย หล่อได้หนามาก พระบูชาเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เห็นข้อมูลดูข้อมูลมาเล่นกัน หลักพันปลายๆนะครับถึง สวยๆถึง สามพัน นะครับ ตรงนี้เอาสักพันหกนะครับหนักมาก หนักมากนะครับ เจ้าแม่กวนอิมเก่ารูปหล่อพระบูชาเจ้าแม่กวนอิม พันหกร้อยบาทนะครับใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ